สวัสดีนักเรียนม.5/1 นะคะ วันที่ 29 กรกฎาคม 64 นี้เวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ นี่ครูจะสอบนะ จะสอบในหัวข้อเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ วันนี้ครูจะ สาธิต วิธีการเข้าไปทำข้อสอบในลิงก์นี้นะคะ ซึ่งลิงก์เนี่ยครูจะส่งไปให้ใน LINE นะคะ แล้วก็ครูกำหนดไว้แล้วว่าลิงก์นี้จะทำได้วันไหนเวลาไหนนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อสอบทั้งหมดนะคะมี 10 ข้อนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีนะคะ ระหว่างที่นักเรียนทำข้อสอบเนี่ย เวลาตรงนี้มันจะวิ่งนะคะ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆจนถึง 60 นาทีนะคะ สมมุติว่า หนูดูแล้วข้อที่1เห็นไหมเวลามันวิ่งแล้วนะคะ สมมุติข้อที่1หนูคิดแล้วนะคะสมมุติว่าหนูไปตอบข้อนี้นะ สมมุติหนูไปตอบข้อนี้ หนูก็ติ๊กเลยค่ะ ตอบข้อไหนก็ติ๊กในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆเลยนะคะ ติ๊กเสร็จแล้วทุกข้อนะคะ ก็ส่งไปคลิก finish ตรงนี้นะ อันนี้เลื่อนขึ้นไปนะคะ จริงๆมันก็อาจจะขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้ก็พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองอันนี้สมมุติ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย สุดท้าย dot dot ว่าตัวเองอะเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็ส่งมาให้ครู พอส่งเสร็จแล้วนะคะ พอส่งเสร็จแล้วนะ ดูนะคะว่า นี่มันจะมีคะแนนขึ้นมาตรงนี้ เราดูได้เลยว่าข้อสอบ 10 ข้อที่เราทำไปแล้วเราได้กี่คะแนน นะ โอเคไหม อย่าลืมนะคะ อย่าลืม โอเค